ครับก็ขอสวัสดีนะครับและขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องสิงห์บูรพา CHANNEL นะครับ วันนี้นะครับผมขอนำเสนอนะครับพระพิมพ์ ถือว่าเป็นพิมพ์ยอดนิยมสุดของวัดระฆังนะครับรุ่น100ปีนะครับ พิมพ์นี้นะครับเป็นพิมพ์ที่นิยมสุดนะครับ เรียกว่าพิมพ์ เศียรโตพิมพ์ A นะครับหรือว่าเต็มพิมพ์เต็มฟอร์มนี่ครับแล้วแต่ที่จะเรียกกันนะครับ พระเศียรโต รุ่น100ปีนี้นะครับถือว่า จำนวนการสร้างนี้นะครับน้อยนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าก็ใช้บล็อกที่กดบล็อกเดียวกันนะครับแต่คราวนี้ว่า กดบล็อกแรกๆนี้นะครับความคมชัด ลึก ก็ยังมีให้เห็นอยู่นะครับแต่พอปั๊มไปได้สักจำนวนหนึ่งครับไม่เยอะนะครับก็จะมีเศษพวก ผงหรือว่า มวลสารต่างๆก็ไปอุดตามบล็อกตามอะไรอย่างนี้ครับเลยทำให้ แตกกันแยกกันเป็นหลายพิมพ์นะครับ เดี๋ยวเรามาลองจุดสังเกตกันนะครับว่าพิมพ์เศียรโตเต็มฟอร์มบล็อก A เนี่ยเป็นยังไงนะครับ จุดสังเกตเริ่มต้นนะครับเราสังเกตได้ที่เศียรพระพักตร์นะครับจะมีรอยครอบนี่นะครับ นี่นะครับรอยครอบนี่นะครับก็จะเป็นจุดสังเกต จุดแรกนะครับ ต่อมานะครับเราก็มาสังเกตตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ชัดๆนะครับ ตรงนี้นะครับ จะมีจุดนะครับเป็นจุดไข่ปลาเล็กๆนี่นะครับก็เป็นจุดสังเกตจุดที่2นะครับ ส่วนจุดที่3นะครับก็จะเป็น เส้นนี้ครับเราเรียกเส้นฐานผ้าทิพย์นะครับ ก็จะมีให้เห็นนะครับก็อยู่ใน จุดตำหนิของ พิมพ์ A นะครับเศียรโตพิมพ์ A ต่อมานะครับก็จะมาตรงนี้นะครับนี่ครับจะมีรอยเว้านิดๆนะครับและมีไข่ปลาเล็กๆนะครับ ตรงขอบกระจกนี่แหละครับ ก็เป็นอีกจุดตำหนิหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับที่เราจะสังเกตอีกทีหนึ่งก็จะเส้นขอบซุ้มนี่นะครับก็จะมี รอยบุ๋มเล็กๆนี่นะครับ เป็นหลุมนะครับอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็สังเกตเรื่อยมาครับ จนมาถึงเส้นขอบซุ้มตรงนี้นะครับ จะหักเป็นเส้นตรงนะครับไม่โค้งตามนะครับ แล้วก็เลื่อยมานะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับตรงนี้ก็จะหักเป็นมุมนะครับ ครับ แล้วเราก็สังเกตเรื่อยมาครับก็จะมีเนื้อเกินเป็นริ้วๆนี่นะครับตรงนี้นะครับแถวๆนี้นะครับจะมีเนื้อเกินเป็นริ้วๆครับ ก็เป็นจุดสังเกตนะครับเบื้องต้นนะครับ นี่นะครับ สังเกตที่เศียรครับจะกลมโตนะครับแล้วก็มีที่ครอบนี่แหละครับเส้นครอบนี่นะครับ ครับหากวันนี้ชอบก็ ติดตามรับชมต่อไปนะครับก็จะมีพิมพ์อื่นๆมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ